สวัสดีครับ ในวันนี้จะมาคุยกันในเรื่องเบาๆแล้วกันนะครับ แต่ว่ายังคง คอนเซปต์ของช่องอยู่เรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์ คลิปหรือสิ่งลี้ลับต่างๆนะครับ ก็มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่น่าสนใจในข่าวเมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย เป็น เป็นภาพในกล้องวงจรปิดของหน้าบ้านของพี่คนหนึ่งนะที่ จับภาพดวงไฟสีขาวลอยไปลอยมาในกล้องได้นะครับ ไม่ใช่แค่ลอยผ่านนะ คือลอยวนไปวนมาในกล้องเลยนะครับ ในวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องนี้แหละ แต่ว่าจะไม่ได้มาบอกว่ามันคืออะไร หรือพยายามหาคำตอบว่ามันคืออะไร นะ น่าจะเป็นคลิปแรกนะที่ที่พยายามที่จะไม่พยายามที่จะมา หาคำตอบว่ามันคืออะไรนะครับ แต่จะมาชวนคุยเรื่องของแนวคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราเจอเจอข่าวแบบนี้ เจอคลิปลักษณะแบบนี้ เราควรจะมีแนวคิดแบบไหน ในเชิงที่จะเข้าสู่กระบวนการการวิเคราะห์วิจารณ์ได้ นะ ควรจะคิดแบบไหน และควรจะไม่คิดแบบไหนนะครับ ควรจะคิดยังไง มีข้อสังเกตอะไรก่อนหลังดีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของ อ่า เป็นภาพในกล้องวงจรปิดตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนนะ มีเป็นดวงไฟสีขาวๆเนี่ยลอยไปลอยมานะครับ อ่า เริ่มจากข้อสังเกตก่อนนะ สังเกตว่า ดวงไฟตรงนี้มัน มันอยู่ตรง ตรงหน้าของทุกอย่าง คือบังทุกอย่างเลย อ่า บังทุกอย่างหมดเลย แปลว่ามันอยู่ก่อน อยู่ถึงก่อนถึงทุกอย่าง อยู่ใกล้กล้องมากกว่านะ มันบังทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสังเกตโฟกัสดีๆนะ โฟกัสที่อย่างอื่น องค์ประกอบอื่นในภาพเนี่ย ดูค่อนข้างจะคมชัดนะ ทั้งตัวเก้าอี้เล็กๆนี่ก็ได้ แล้วก็ตัวรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ดูจะเป็นภาพที่คมชัดนะ นั่นหมายความว่า กล้องตัวนี้ โฟกัสที่ระยะ นั้นน่ะได้ ได้ ได้ดี ได้ชัดดีนะครับ ในขณะที่วัตถุเนี้ยอยู่ อยู่ใกล้กว่าอย่างอื่นอย่างมากเลย อยู่แถวๆหน้ากล้องเนี่ย เป็นภาพเบลอๆ เป็นภาพเบลอๆเนี่ย ก็ทำให้คิดได้ว่า กล้องโฟกัสเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้หน้ากล้องเกินไปหรือไม่ นะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตามนี้จริงเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้หน้ากล้องขนาดนี้จนโฟกัสไม่ได้จนเป็นภาพเบลอๆเนี่ย เราได้ไซส์ขนาดประมาณนี้ที่ปรากฏในภาพเนี่ย นั่นหมายความว่า ถ้าอยู่ใกล้กล้องมากขนาดนั้นเนี่ย แล้วอยู่แบบจนโฟกัสไม่ได้เนี่ย แปลว่า แปลว่าวัตถุเนี้ยน่าจะมีขนาดที่เล็กมากๆ ถ้า ถ้าปรากฏไซส์นี้ใน ในกล้องนะ น่าจะเล็กมากๆนะ แล้วภาพก็โฟกัสไม่ได้ด้วยนะ ส่วน ปัจจัยที่เห็นเป็น เป็น แสงเป็นดวงแสงขึ้นมาเนี่ย ก็ ดูก่อนว่า แหล่งกำเนิดแสงของภาพนี้ ถ้าดูจากเงานะพิจารณาพิจารณาจากเงาของ เก้าอี้น้อยนะครับที่ตัวเล็กๆเนี่ยแล้วก็ มอไซค์เนี่ย ก็เข้าใจว่าแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยน่าจะอยู่ใกล้กับตัวกล้อง ใกล้กันแล้วเยื้องมาทางซ้ายหน่อยหนึ่ง นิดหนึ่งนะครับ แล้วแสงเนี้ยก็กระทบกับตัวไอ้ดวงไฟเนี้ยสิ่งที่คิดว่าเป็นดวงไฟเนี้ยถูกแสงกระทบนะครับ จากการที่อยู่ใกล้กล้องมากจนโฟกัสไม่ได้แล้วภาพเบลอ กระทบกับแสงที่อยู่ใกล้มากนะครับแสงสว่างอยู่ใกล้มากนะครับจึงออกมาเป็นภาพลักษณะเป็นแบบ เหมือนดวงไฟจางๆแบบเนี้ยขอบจางๆแบบเนี้ย เพราะว่าเพราะว่ากล้องโฟกัสไม่ได้ภาพมันเบลอ แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งกำเนิดแสง ไล่ใกล้กว่า องค์ประกอบอื่นในภาพก็เลยทำให้ดูเหมือนเป็นดวงๆแบบนี้นะอันนี้คือข้อสันนิษฐาน จากแนวคิดที่บอกมาเมื่อกี้เนี้ยคือมันจะได้ข้อสรุปว่า วัตถุนี้ไม่ใหญ่ เล็กเลยแหละไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใหญ่เล็กมากๆเลยแหละและอยู่ใกล้กล้องมาก ใกล้กล้องมากนะครับ ส่วนมันคืออะไรอันนี้จะไม่บอกแล้วกันว่ามันคืออะไรเพราะว่าก็ไม่ได้ คลิปนี้บอกแล้วว่าจะไม่ได้บอกว่ามันคือจะไม่จะไม่พยายามบอกว่ามันคืออะไรนะ ส่วนการเคลื่อนไหวล่ะการเคลื่อนที่ล่ะ อ่าการเคลื่อนที่ไปมานะครับ ก็ทำให้สันนิษฐานว่ามันคือ สิ่งมีชีวิต เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับถ้าไม่ใช่คนก็ต้องเป็นสัตว์แหละใช่ไหมอ่าต้องเป็นสัตว์นะครับ สัตว์อะไรบ้างที่เคลื่อนที่แบบแบบนี้ได้ขนาดประมาณนี้ อยู่หน้ากล้อง ใกล้แบบนี้อยู่ใกล้แสงแบบนี้นะครับพฤติกรรมนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราคิดไปถึง แมลงนะ คิดถึงแมลงนะแต่ว่าเนื่องจากว่า อย่างที่บอกอ่ะก็คือมัน มันอยู่ใกล้แสงมากแล้วก็ใกล้หน้ากล้องมากโฟกัสไม่ได้นะครับทำให้จับรูปร่างสันฐานไม่ได้นะ ก็เลย อาจจะเห็นเป็นอย่างอื่นไปนะครับนี่ก็เป็น แนวคิดในการวิเคราะห์เวลาเจอข่าวเจอคลิปแบบนี้นะก็อยากให้แบบ ฝากเอาไว้เวลาถ้าใครที่รู้สึกว่าเจอคลิปลี้ลับแบบนี้เรา พยายามจะหาคำตอบว่ามันคืออะไรเนี่ยถ้าเราค่อยๆคิดไปแบบนี้นะค่อยๆคิดไปเรื่องของหลักการของแสงของระยะห่างสำคัญมากระยะห่างเนี่ยหลอกตาได้นะ ก็อาจทำให้เราทราบคำตอบความจริงได้ง่ายขึ้นก็ได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ไม่บอกไม่ฟันธงครับแค่มาคุยให้ฟังว่าถ้าเราเจอคลิปแบบนี้ ควรจะคิดยังไงมีแนวคิดแบบไหน ครับขอให้สนุกกับการหาคำตอบครับไปละ